เดี๋ยววันนี้จะโทรหาเสี่ยบิ๊กนะคะบ่ยอมมาบรรจุให้หนูจักเทื่อเอ้ย
บ่เข้าร้านมามันวะ
บ่เข้าร้านเลยนี่กดโทรเลย
โอ้โหวิดีโอคอลด้วย
ว้ายก็ต้องสำรวจกันสักหน่อยเฮ็ดอีหยังอยู่เฮ้ยเห็นโทรไปแล้วบ่อยากรับนะต้องเปลี่ยนเบอร์นะสวัสดีค่ะ
ว่าไง
เฮ็ดอีหยังอยู่เนาะเถ่าแก
เอ้าว่างเดินเล่นห้าง
มีหยังจะบอก
โอ้โห
มีหยังจะบอกจ้า
ว่าไงว่าไง
ผู้ติดตามหนูครบหนึ่งแสนแล้วไม่ได้สิมาบรรจุให้จักเทื่อเจ้าหลีกเลี่ยงว่าเขาบริษัทมาหลายมือแล้วนะ
ไม่ หนึ่งแสนคือ step ที่หนึ่ง
เอา
ต่อไปคือห้าแสนต่อไปคือล้านหนึ่งล้านหนึ่งเดี๋ยวบรรจุให้
ห่วยนี่ข่อยอัดวิดีโอไว้เด้จะยังสิมาเว้าจังสี่เด้
นะไหนเต้นให้ดูดิ
อ้าวพี่เสมถือ
เอาเอาเต้นแล้ว
จะเอาเพลงอะไร
เออเอาท่าอะไรเอา
น้องแพรวคนสวยน้องแพรวคนสวยล่ะให้เจ้าตั้งใจเด้า
แล้วล่าสุดจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งไปไม้ทองคำมะเนี่ย
เออส่งไปมีคนชมอยู่อ่ะร้องเพลงเพราะนี่
เอ้ยเพราะอะไรถึงร้อง
ฮะ
เพราะอะไรถึงร้อง
เออคิดได้ไงร้องได้ไงเนี่ย
เฮ้ยเขา
วันนี้วันนี้
เสร็จผมเสร็จ
เฮ้ยวันนี้แต่งตัวสวยเนี่ยวันนี้แต่งตัวสวยเนี่ย
เสร็จผมรอนะเสร็จผมรอหนีไปเที่ยวพี่น้องมาเบิ่งเด้อบ่ยอมบรรจุงานให้ข่อย
อืมตั้งใจก่อนตั้งใจก่อนเฮ้ยวันนี้แต่งตัวดีเนี่ยดูดีเนี่ย
มีคนมาด่าข่อยว่าข่อยแลด <laughs> ข่อยก็ติดกระดุมหอดคอนี่ยังมาว่าข่อยแลดอยู่
อ่าแล้วลูกค้าเยอะไหมวันนี้
เยอะค่ะหนูขายทุกราคาเลยใครเข้ามาหนูขายหมด
อ่าเอาเต็มที่เอา
เอาไก่เห็นหนาเราเนี่ย
จ้ะก็เจ้านายไม่อยู่หนูก็ไม่รู้เนาะหนูขายหมดดิเขาบอก
ขายหมดเลย
เจ้านายบอกว่าใครมาก็ให้กินข้าวฟรีหนูเรียกมากินข้าวเป็นสิบคนแล้วเนี่ยหนูแถมให้เขากลับบ้านเลย
ว่าว่าว่าจะไม่เข้าเต็นท์แล้วว่าจะยกให้
อ๋อยกให้
นะเอาไปดูแลด้วย
เอาหนังสือมอบอำนาจอยู่ไหนล่ะคะ
เอาโอเคดูแลลูกค้าด้วยเดี๋ยวลงไปเจอกันพรุ่งนี้
ค่ะ ฝ่ากมาบรรจุให้หนูเด้อ
no ไม่
เจ็บปวดโทรหาบ่ได้อีหยังเลยสวัสดีค่ะ
โอเคโชคดี เจอกัน นะครับ
ถูกถูกเซบิกหลอกแล้วเหรอ
เออบอกตอนแรกบอกแสนหนึ่งบอกว่า
ตอนแรกบอกว่าแสนหนึ่ง
step แรกนี่ให้หาแสนฟาดพี่น้อง
อ๋อ จับขาลาก
เจ้ากระบังสกุลหาข่อยซ่าสนะห่วยเฮ็ดบาปข่อยคักใส่งานข่อยนักวันนี้เจ้าเห็นบ่พี่น้องเอ้ย
เราไปทำผ่านเกินกำหนดหรือเปล่าเร็วกว่ากำหนดด้วย
เฮ้ย เอาเขาก็ซอยข่อยเนาะเขาก็เห็นความพยายามของข่อย
สิบสี่วันครบแสนเออเร็วเกินไง
เฮ้ย เดี๋ยวหาแสนอีกอ้าวฝากพี่น้องติดตามข่อยได้อข่อยจะได้บรรจุงานเจ้าเสียค่าแรงข่อยบ่ขึ้นจักเทื่อโอ้ยข่อยก็เมื่อยแต่เนาะว่าไปหาเกี่ยวเขาคือเก่ากันนะห่วยทางใดเขารับจ้างเสียบมันเนาะ
เอาโอเค
เฮ้ยนานี่นานี่ตัดอ้อยได้ละ
โอเค หมวยไฟไหมป้าอ้อยก็จะเป็นฟ้า
ยังคงเป็นฝ่ายอยู่อ่ะ
เป็นฟ้า ฝากกดติดตามคอยเด้อช่องเหมยไม่ใช่หมวยนะจ๊ะให้ผู้ติดตามคอยขึ้นถึงห้าแสนเนี่ยโอ้ยอยากลำบากเถอะเนาะกว่าสิได้เงินจากข้าเจ้านี่กว่าสิไปเปิดบริษัทคอยแล้วขายอย่างดีเนาะ ขอคิดก่อนเด้อ มื้อนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า